Bitcoin จะโดนกระชากราคาหรือไม่นะครับ เจ้ามือตอนนี้ก็โอนไปอย่าง Coinbase จำนวนประมาณ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน Bitcoin ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา มันจะเกิดอะไรขึ้น แนวโน้มของราคาจะเป็นอย่างไร ฉะนั้นเราต้องไปติดตามชมหลังคลิปนี้กันนะครับ มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากวันนี้ทาง Coinbase นะ ก็มีการแจ้งเตือนนะครับ จาก ไอ้ Twitter นะครับของ One Alert นะครับเขาบอกงี้ว่าเจ้ามือเนี่ยมีการโอนจำนวน Bitcoin ไปประมาณ สี่แสน กว่านะครับ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน Bitcoin นะครับ ซึ่ง ก็เป็นจำนวนที่เยอะเหมือนกัน ฉะนั้นในตัวข่าวเราก็จะดูแนวโน้มนะครับว่าตกลงแล้วมันจะมีผลต่อราคา Bitcoin ไหม หรือว่าอย่างไร เราไปชมตัวข่าวด้วยกัน โดยในตัวข่าวนะครับ เขาบอกว่าบอทติดตามการโอนเหรียญของ One Alert นะครับ ได้เผยแพร่ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา เจ้ามือคริปโตที่ยังไม่เปิดเผยตัวตนนะครับ ในการโอน Bitcoin จำนวน สี่แสนหกหมื่นห้าพัน Bitcoin ไปยัง Coinbase ไปบนเว็บกระดานซื้อขายคริปโตที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกานะครับ One Alert ได้มีการพบ การโอน Bitcoin นะครับ ประมาณ สี่สิบสี่ รายการ โดยแต่ละรายการมียอดเฉลี่ยระหว่างที่ เก้าพัน ถึง เก้าพันเก้าร้อย Bitcoin นะครับ จากข้อมูลการวิเคราะห์ข้อมูลพบว่าธุรกรรมเหล่านี้ ล้วนโอนจากกระเป๋าเงินโดยไม่เปิดเผยตัวตน แต่สามารถคาดเดาได้ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บเทรดอย่าง Coinbase นะครับ และน่าสนใจก็คือการทำธุรกรรมครั้งใหญ่ ที่สุดนะครับ เป็นจำนวน Bitcoin มากถึง หนึ่งหมื่น Bitcoin เลยทีเดียว โดยรวมแล้วนะครับจำนวน Bitcoin ที่ถูกโอนไปอย่าง Coinbase เนี่ยคิดมูลค่ารวมทั้งหมดเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบสอง ล้านนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อย ดอลลาร์นะครับ นอกจากนี้ธุรกรรม ห้า รายการที่ถูกโอนไปอย่างเว็บเทรดอย่าง Coinbase เนี่ย ไปยังเว็บเทรดคริปโตชั้นนำอื่นๆของสหรัฐอีกด้วยนะครับ Coinbase ได้มีการมีส่วนร่วมในการโอน Bitcoin จำนวน ห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย Bitcoin โดยธุรกรรมทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ ประกอบด้วยการโอนครั้งแรกเนี่ยนะครับ หนึ่ง ครั้งเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย Bitcoin นะครับ และทั้งหมดอีก สาม ครั้งประมาณครั้งละนะครับ ประมาณ หนึ่งหมื่นสองร้อย Bitcoin นะครับ ครั้ง สอง ครั้ง สาม เนี่ย หนึ่งหมื่นสองร้อย Bitcoin นะครับ ครั้งแรก หนึ่งหมื่นเก้า พันสองร้อย Bitcoin นะครับ ภาพก็มาจากด้านล่างนี้แหละนะครับ อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าราคา Bitcoin ยังไม่มีการตอบสนองใดๆ ต่อการโอนเหรียญจำนวนมหาศาลในครั้งนี้ และมีการซื้อขายอยู่ที่ระดับ สี่หมื่น ห้าร้อย ดอลลาร์นะครับ เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ เราก็ต้องมานั่งลุ้นกันว่าตกลงแล้วราคา Bitcoin จะไปได้ไกลขนาดไหน แต่เชื่อว่านะครับจากสองข่าวนะครับ เมื่อทวนไป หก สัปดาห์ที่แล้วที่มีจำนวนเหรียญ Bitcoin ระดับ ระดับหนึ่งเลยนะครับ ระดับประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น Bitcoin นะครับ แล้วรวมถึงข่าวนี้ก็มีการโอนเพิ่มอีกนะครับ ก็น่าจะเป็นการทุบราคา บางช่วงขณะนะครับ เพื่อจะมีการปรับราคา ขึ้นไปอีกนะครับ เนื่องจากอะไรนะครับ เนื่องจากว่าเราได้ติดตามข่าวนะ เรื่องของการที่เฟดได้มีการประชุมนะครับ แล้วทำให้ อ่า message บางอย่างนะครับ ที่ทางเฟดนะครับ หรือโจโรมพาวเวลเป็นคนพูดนะครับ คือเขาไม่สามารถควบคุมสภาวะเงินเฟ้อได้ตามที่กำหนดนะครับ ตามกำหนดคือ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ทางเฟดเขาก็สัญญาว่าเขาจะควบคุมให้ได้แค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผลปรากฏว่านะครับ อันเนี้ยเป็นเอฟเฟกต์ชั้นยอดเลยนะ ที่ราคา Bitcoin มีแนวโน้มจะพุ่งขึ้นในอนาคตนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะอยู่ในช่วงขาลงในการปรับฐานสักนิดหนึ่งนะครับ ที่ผมตามข่าวครั้งที่แล้วเนี่ย น่าจะประมาณ สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ น่าจะประมาณนั้น มีการปรับลงนะครับ ก็รอมันนะครับ มีการปรับลงและมันจะปรับขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่าตอนนี้ส่งสัญญาณแล้วว่านะครับ จากตัวข่าวเนี่ย คือคนเนี่ยต้องตัดสินใจนะครับ เข้าเอาเงินเนี่ย หรือพวกมหาเศรษฐีพวกนักลงทุนสถาบันอ่ะ หรือนักลงทุนรายใหญ่เนี่ย ต้องเอาเงินเข้าไปในตลาดสินทรัพย์พวกนี้นะครับ เพราะว่าเงินดอลลาร์มันจะอ่อนค่าอย่างแน่นอนนะครับ สิ่งที่โชว์ตามเนื้อข่าวไว้แล้ว แต่สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับ และ One Alert ก็ในครั้งนี้ก็เป็นธุรกรรมที่ใหญ่นะครับ และท่านผู้ชมคิดว่าราคา Bitcoin จะไปไกลขนาดไหนนะครับ หรือว่าราคาจะร่วงลงขนาดไหนก็ว่ากันอีกทีนะครับ ราคา Bitcoin จะไปไกลขนาดไหนนะครับ ข่าวจากเรื่องของเฟดนะครับ หนึ่ง นะครับ ราคาจะสามารถอัพไปถึง ห้าหมื่น ดอลลาร์ กด หนึ่ง นะครับ ไม่สามารถถึง ห้าหมื่น ดอลลาร์ ได้กด สอง นะครับ นั้นกดแค่ หนึ่ง แค่ สอง พร้อมความคิดเห็นก็สามารถให้ความคิดเห็นมาได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และผมหวังว่า พวกท่านนะครับจะสามารถให้กำลังใจกับช่องเรามากยิ่งขึ้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ และสุดท้ายนะครับ เรามีสี่ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม โดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ กลุ่มนี้ฟรี ก็เอาไว้พูดคุยกันนะครับ ในกลุ่มของสมาชิก ก็สามารถที่จะไปเข้าไปหาเพื่อนหาพ่อหาแม่หาพี่หาน้อง หาอาจารย์ที่ปรึกษา หาที่ปรึกษาหา ครูได้นะครับในนั้นได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เราหวังว่า Bitcoin จะ go to the moon ไปด้วยกันนะครับ และหวังว่า พอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ